ลงมาเลยลงมาเลย
น้องจ๋าพี่มา
ฮะ มาถึงก็หาลงที่กินเลยโอ้โหอะไรเนี่ยทีมหนองเลงทรายเรา
เป็นแถวแล้วหาที่กิน
ลงรถหาที่กินเลยนะ โอ้ผ่าน Soccer School ผมสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour นะตอนนี้เรา มาอยู่ที่โรงเรียนบ้าน 12 ครับ อำเภอ ดอยงามนะเนี่ยดอยงาม จังหวัดเชียงรายสวัสดีครับนี่เป็นไงผลการแข่งขัน
ชนะแล้วได้ที่3
ได้ที่ 3 เหลือตอนนี้รอบไหนแล้วเนี่ย
รอบชิงชนะเลิศที่2
โอเค ครับ
ครับ
ครับ นี่ฮะ
อันนี้ไทยครับ
ถ่ายลง YouTube เนี่ยกะร้านรุ่นใหญ่ไปแข่งปุ่นแหละไปแข่งที่สิงห์ปาร์คแหละ นั่นนี่รุ่นอันนี้รุ่นอย่าง
12ครับ
12อ๋อ13ไปปุ่นเนาะ โอเคแล้วก็ผลเป็นได้บ้าง รุ่น12 ปีไม่ได้บ้าง
คนนี้เหรอ
ครับ
คนนี้รอชิง
ชิง
รอชิงแล้วเนาะ
ครับ
เมื่อกี้ได้ข่าวว่าโดนจุดโทษครับบางสา ชนะตัวไหน
1-0
ใช่หรอ
นี่ฮะ
เดี๋ยวมาหัว
โอ้โหดวลจุดโทษชนะหัวตัวไหนแหละ
มันขนลุกครับ
โอเค ครับ
ใจเลยอ่ะ
ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยเมื่อกี้
ครับตอนนี้ครับเรามาอยู่ที่ สนามโรงเรียน บ้าน 12 นะฮะ โรงเรียนบ้าน 12 นะฮะ พอดีทราบ ข่าวนะฮะ จากพี่ปุ้ย สนามฟุตบอลบางซาครับว่ามี การแข่งขันอยู่ที่สนามนี้นะฮะ ก็เลยใส่ลงในโปรแกรม ช่วยครูมองหาบางทรายนะสนามฟุตบอลบางทรายนั่งซุ้มไหน
อยู่ซุ้มครับ
นะ
อยู่ซุ้มครับเสื้อแดงขาว
แดงขาวนู่นแหละอ๋อ อันนี้ทีมอย่างครับทีมอย่างครับนี่
พานดักก่อนเจ้าไง
พานดาก่อนครับพานอะคาเดมี่ครับ
อ๋อครับผม อันนี้พานดักก่อน
ครับ
อันนี้รอบไหนแล้วครับนี่
รอบชิงครับ
รอบสี่
รอบสี่
รอบสี่ทีมรอบสี่ทีมอ๋อครับตัดเจือกนะครับเนาะ ผ่านดากอนครับผ่าน สวัสดีครับ ไปเดี๋ยวไปหาบางซาข้างหน้ากัน ตอนนี้เขามาถึงสนามแล้วนะฮะ ต้องตามหาครูบังสักหน่อย เจอแล้วเจอครูบังแล้วครับ ครูบังสวัสดีครั
เป็นไงมั่ง
บโห นี่ครับผมตามหาครูบังนะฮะจากบางซานได้ข่าวว่ามาแข่ง
มาแข่ง
ตอนนี้ผลเป็นไงบ้างครับ
รอบรองแพ้จุดโทษไปแล้วรอบรอง ได้ที่สามแล้ว
ได้ที่3แล้ว
ได้ที่สาม
อันนี้มีกี่รุ่นครับเนี่ย
รุ่นเดียว12ไม่เกิน
12 ปีอ๋อได้ที่3แล้ว
ครับป้ายอยู่ตรงนู้น
โอเคครับผม
โอเคครับได้ที่สามร่วมไปแล้วครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ สนามฟุตบอลบางซาได้ที่3ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวมาสวัสดี พี่ปุ้ยซะหน่อยนะฮะ กะว่าจะมาให้กำลังใจสวัสดีครับเป็นได้พ้องครับสวัสดีครับ
ในละออนเหรอคะ
ละออนเนี่ยกำลังแวะซื้อของกินลงรถหาของกินกันเลยครับ
อ๋อเจ้าสวัสดีลูกสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
เป็นได้พ้องครับ
เสียดายค่ะ
นะ
เขาไปรอบสี่ทีม
ครับ
ค่ะแพ้พานจ็อกเกอร์สปอร์ตเรียกจุดโทษค่ะ
สกอร์แต่ได้ครับนี่
สกอร์ไม่ได้นับเลยเพราะว่ายังนับแพ้แน่นอน
แต่รู้ว่าแพ้แน่นอนและเสมอในเวลาแต่ไหนครับ
0-0
0-0
สุดยอดเลยอะละออนนะมีละออน7-8ตัวเอง
อ๋อ ครับ
เจ้า
และนี่เป็นฟุตบอลรายการอย่างครับนี่
รายการสันทราย12ครับอำเภอโรงเรียนบ้านเลยนะบ้าน 12 ตำบลลอยงามอำเภอพานจังหวัดเชียงรายเจ้า
วัน 12 ครับมีกี่รุ่นครับ
มีอยู่12รุ่นเดียวค่ะ
รุ่นเดียวทั้งหมดกี่ทีม
8ทีม
อ๋อแข่งกัน8ทีม
เจ้า
อ่า
เสียดายค่ะ
ครับ อืม
เสียดายแต่เขาก็ทำเต็มที่นะคะเพราะว่าเขาอายุไปถึงเนาะมีแค่อายุ10
ครับ ครับ
11 12 แบบมีเต็มสักคนเลยค่ะ
ครับ ครับ ตะกี้ละออนกันดู ไล่สดในรถตู้กันรุ่นจุดโทษกันอยู่
เจ้าเจ้า แม่น
ครับ
เสียดายเนาะเป็นอย่างคะฟุตบอลเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวโอกาสหน้าเขาก็เอาให้ใหม่
อ่า ครับ ครับ ได้ครับแหม น่าจะได้ดู
เนี่ย ไอเป็นเจ้าไอเป็นรุ่นตัวใหญ่ค่ะรุ่น12ค่ะ
แมตช์ชิงแล้วนะ ครับนี่
เต็มอายุเป็นเต็ม12หมดเลยแต่เขามาเต็มเนาะ
ครับ ครับ
แต่ก็เขาก็ทำดีที่สุดแล้วค่ะ
ครับทีมอย่างน่าจะเข้าชิงครับนี่ดูแล้ว
นี่แหละน่าจะ พานดากอนกับพานสปอร์ตซุปเปอร์เลยนะ
อ๋อ
เจ้า
แสดงมันมีพาน3พานกันนี่
พานอะคาเดมี่
พานอะคาเดมี่พานดากอน
พานดากอน
แล้วก็
แล้วก็พานซ็อกเกอร์สปอร์ต
พานซ็อกเกอร์สปอร์ต
เจ้ามีหลายทีมค่ะ
3 พาน
แล้วก็มีจ้างแก้วค่ะหรือเจ้านะมีจ้างแก้วมีสันไวเคส
อ๋อ อ๋อจ้างแก้วกลับมา ครับ
มีปลาแดดเจ้าแล้วก็มีสันกลางอะคาเดมี่
ครับ ครับ
เจ้าหลายทีมค่ะแล้วก็ทีมบางสา8ทีมค่ะทั้งหมด
อืม ครับโอ้น่าสนุกน่าสนุกนะ โอเค
ม่วนอยู่ค่ะ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวจะได้ผม ป้าละออนมาดู
เจ้า
แมตช์น่าจะได้ตันดูแมตช์ชิง
เดี๋ยวครูบางเตะตัวค่ะ
อ๋อครูบังลงด้วยเหรอครับ
ครูบางจะเล่นกับทีมเสื้อเขียวเนี่ยค่ะทีมเจ้าบ้านค่ะ
อ๋อ มีทีม VIP ด้วย
VIP ค่ะ
โอเคครับผม
เจ้าเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวอยู่เชียร์สักกำก่อนพี่กะเดี๋ยวอาจจะได้ดูครูบังเล่นอยู่
เจ้า เจ้าเจ้า โอเคเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
ครับขอบคุณครับ นี่นะครับเราก็ถือว่าทริป ทัศนศึกษาของพวกเรานะทีมหนองเล็งทรายอะคาเดมี่ก็ได้เดินทาง มาถึงจุดนี้แล้วฮะในเรื่องของการจัดการแข่งขันที่โรงเรียนบ้าน 12 เดี๋ยวเราจะดู แมตช์ชิงทันหรือเปล่าก็คอยดูคลิปหน้าครับแล้วก็เราจะได้มีโอกาสเห็นครูบังเล่นอีกแมตช์หนึ่งไหมก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูกันครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
<laughs> เดเจ้า